สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Long Klon Channel ค่ะ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับเพียงนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เพียงด้วย จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่จะทำให้คุณนั้นทั้งเก่งทั้งเฮง เอามาฝากกันเป็นประจำเลยค่ะ และในคลิปนี้ค่ะ เพียงจะพาทุกคนไปส่องหุ้นกู้ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เผื่อว่าใครนะคะสนใจอยากจะไปเป็นเจ้าหนี้บริษัทใหญ่ๆ อยากจะเป็นเจ้าหนี้บริษัทมหาชนจำกัด ก็มาฟังข่าวประชาสัมพันธ์นี้ได้นะคะ แล้วก็เชื่อว่าทุกคนที่คลิกเข้ามาดูเนี่ยจะรู้จักแล้วแหละว่าหุ้นกู้คืออะไรสถานะของผู้จองซื้อเป็นอย่างไรนะคะ ฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่าว่ามีตัวไหนที่น่าสนใจบ้าง คือที่หยิบยกมาเนี่ยประชาชนโดยทั่วไปนะคะจะสามารถไปจองซื้อได้ค่ะ และในคลิปนี้จะมีรายการอะไรบ้างไปติดตามรับฟังกันเลยค่ะ บริษัท เอส ซี จี เจ ดับเบิลยู ดี Logistics จำกัดมหาชน ค่ะสำหรับบริษัทแรกของเรานะคะ ก็คือบริษัท เอส ซี จี เจ ดับเบิลยู ดี ค่ะ ซึ่งเขาประกอบธุรกิจให้บริการด้านโลจิสติกส์และซัพพลายเชนค่ะ เขาทำแบบครบวงจรเลยนะ ภายในภูมิภาคอาเซียนค่ะ และนอกจากจะมีกลุ่มธุรกิจโลจิสติกส์และซัพพลายเชนซึ่งเป็นธุรกิจหลักของบริษัทเขาแล้วนะคะ เขายังมีธุรกิจอื่นด้วยค่ะ ในกลุ่มของธุรกิจอาหารค่ะ มีกลุ่ม ไอ ที Solution ด้วย และมีกลุ่มธุรกิจการลงทุนด้วยค่ะ ประเภทของหุ้นกู้ ทางบริษัทค่ะได้ออกหุ้นกู้แบบระบุชื่อผู้ถือ ประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ ไม่มีประกัน และมีผู้แทนถือหุ้นกู้ค่ะ อายุและอัตราดอกเบี้ย ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กำลังมาถึงนี้นะคะ ทางบริษัทได้เสนอขายหุ้นกู้ออกมาทั้งหมด สอง ชุดด้วยกันค่ะ ชุดแรกอายุ สอง ปีค่ะ จะครบกำหนดไถ่ถอนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ แต่ว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยต้องรอประกาศทางบริษัทก่อนว่าจะได้เท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ยังไม่มีใครทราบกันเลยนะคะ ชุดที่สองค่ะ อายุ สาม ปีค่ะ ครบกำหนดไถ่ถอนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ในส่วนของอัตราดอกเบี้ยนั้นก็ต้องรอประกาศอีกเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งดอกเบี้ยนี้นะคะ เขาจะจ่ายให้ทุกๆ สาม เดือนเลยค่ะ มาดูความน่าเชื่อถือกันบ้างดีกว่า อันดับความน่าเชื่อถือนะคะ อยู่ที่ สาม บี บวก แนวโน้มคงที่ค่ะ ระดับของความเสี่ยงค่ะ ได้ไปเป็นระดับที่ ห้า จากทั้งหมด แปด ระดับค่ะ ผู้ที่มีสิทธิ์จองซื้อนะคะ ก็คือประชาชนทั่วไปค่ะ ยอดขั้นต่ำในการจองซื้อ หนึ่งแสน บาทค่ะ ทวีคูณครั้งละ หนึ่งแสน บาท เช่นเดียวกันค่ะ วันที่เปิดจองนะคะ คาดว่าจะเป็นวันที่ สี่ ถึงวันที่ หก กันยายน สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สำหรับใครที่สนใจบริษัทนี้นะคะ ติดต่อที่ช่องทางการขายที่เพียงขึ้นให้หน้าจอเลยค่ะ และถ้าสงสัยว่าบริษัทนี้เขาจะเอาเงินที่ได้จากการขายหุ้นกู้ไปทำอะไรนะคะ เขาก็ได้บอกไว้นะว่า บริษัทค่ะมีวัตถุประสงค์ที่จะนำเงินที่ได้จากการเสนอขายหุ้นกู้ในครั้งนี้ เพื่อชำระคืนหนี้คงค้างและเพื่อใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนภายในกิจการค่ะ บริษัท ซี พี Extra จำกัดมหาชน สำหรับบริษัทที่สองนะคะ ก็คือบริษัท ซี พี Extra ค่ะ ซึ่งเขาดำเนินการทั้งธุรกิจค้าส่ง แล้วก็ธุรกิจค้าปลีกเลย เราจะรู้จักธุรกิจของเขาแบบค้าส่งในนามของ Makro ค่ะ และในส่วนของค้าปลีกเราก็จะรู้จักในนามของ Lotus นั่นเอง นอกจากนี้ยังมีการให้เช่าพื้นที่ด้วยค่ะ เป็นการให้เช่าพื้นที่ในศูนย์การค้า Lotus นั่นเองค่ะ และไม่ได้ดำเนินการแค่ภายในประเทศยังมีการดำเนินการธุรกิจทางด้านต่างประเทศด้วยค่ะ และถือได้ว่าหุ้นกู้ตัวนี้เป็นหุ้นกู้น้องใหม่เลยนะ เพราะว่าเสนอขายหุ้นกู้ครั้งแรกค่ะทุกคน ประเภทของหุ้นกู้เนี่ยจะเป็นหุ้นกู้ระบุชื่อผู้ถือ ประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ ไม่มีประกัน และมีผู้แทนถือหุ้นกู้ค่ะ หุ้นกู้น้องใหม่ที่จะเปิดตัวในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ออกมาถึง สี่ ชุดด้วยกันค่ะ โดยชุดแรกนะคะ อายุ หนึ่ง ปี หก เดือน ครบกำหนดไถ่ถอนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ คาดว่าจะได้ดอกเบี้ยอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ถึง สามจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยค่ะ ชุดที่สอง อายุ สาม ปี ครบกำหนดไถ่ถอนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ คาดว่าจะได้อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ถึง สามจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ ชุดที่สาม ค่ะ อายุ ห้า ปี ครบกำหนดไถ่ถอนในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะคะ อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ สามจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สามจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยค่ะ และชุดที่สี่ อายุยืนนานถึง เจ็ด ปีด้วยกัน ครบกำหนดไถ่ถอนในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะคะ คาดว่าจะได้อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง สามจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ ดอกเบี้ยที่กล่าวมานี้นะคะ เขาก็จะมีการจ่ายให้ทุกๆ หก เดือนเลยค่ะ อันดับความน่าเชื่อถือค่ะ บริษัท ที เรตติ้ง เนี่ยประเมินให้หมาดๆเลยเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา หุ้นกู้ได้ความน่าเชื่อถือระดับ A บวกค่ะทุกคน มีแนวโน้มเป็นบวกด้วย แต่ว่าเพียงหาข้อมูลเกี่ยวกับระดับความเสี่ยงไม่เจอนะ แต่ว่าทั้งตัวหุ้นกู้แล้วก็ตัวองค์กรเนี่ยได้อันดับความน่าเชื่อถืออยู่ที่ A บวกทั้งสองอย่างเลยนะคะ ผู้ที่มีสิทธิ์จองซื้อค่ะ ก็ประชาชนคนทั่วไปก็สามารถจองซื้อได้ โดยยอดจองซื้อขั้นต่ำนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสน บาท ทวีคูณครั้งละ หนึ่งแสน บาทเช่นเดียวกันค่ะ วันที่เปิดจองค่ะ คาดว่าจะเป็นวันที่ แปด วันที่ สิบเอ็ด และวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ผู้ที่สนใจนะคะสามารถติดต่อช่องทางการขายได้ตามนี้เลย เพียงขึ้นให้นะสามารถไปติดตามดูได้ และวัตถุประสงค์หลักที่เขาออกหุ้นกู้ในครั้งนี้นะคะ มี สาม ส่วนด้วยกัน ส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็นการชำระคืนตั๋วแลกเงินค่ะ ที่ได้ออกแล้วก็เสนอขายไปแล้วภายใต้โครงการตราสารหนี้ อีกส่วนหนึ่งก็จะเพื่อชำระหนี้เงินกู้ระยะสั้นค่ะ และส่วนที่สามก็จะใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนภายในกิจการค่ะ บริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน ค่ะ และสำหรับหุ้นกู้ตัวที่สามของเราสายรักโลกต้องชอบ เพราะว่าเขาเป็นผู้ประกอบการด้านพลังงานค่ะ โดยมีรายได้หลักมาจากกลุ่มไบโอดีเซล โรงงานไฟฟ้า พลังงานหมุนเวียน และการพัฒนาและผลิตแบตเตอรี่ค่ะ ประเภทของหุ้นกู้ หุ้นกู้นี้นะคะ เป็นชนิดระบุชื่อผู้ถือ ประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ ไม่มีประกัน และมีผู้แทนถือหุ้นกู้ค่ะ อายุและอัตราดอกเบี้ย ทางบริษัทพลังงานบริสุทธิ์นะคะ ได้ออกหุ้นกู้อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมา สาม ชุดค่ะ โดยชุดแรกอายุ หนึ่ง ปี ครบกำหนดไถ่ถอนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ให้อัตราดอกเบี้ยคาดว่าอยู่ที่ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ถึง สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ ชุดที่สอง อายุ สาม ปีค่ะ ครบกำหนดไถ่ถอนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ คาดว่าจะได้ดอกเบี้ยอยู่ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ และชุดที่สามค่ะ อายุ ห้า ปี และจะครบกำหนดไถ่ถอนในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ค่ะทุกคน ให้อัตราดอกเบี้ยคาดว่าจะได้ที่ สามจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง สี่จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยค่ะ และดอกเบี้ยที่กล่าวมานี้นะคะ จะมีการจ่ายดอกเบี้ยให้ทุกๆ หก เดือนค่ะ ในเรื่องของอันดับความน่าเชื่อถือนะคะ ทางบริษัทพลังงานบริสุทธิ์เนี่ยได้ระดับ A ลบค่ะ และมีแนวโน้มเป็นลบด้วยนะคะ ในเรื่องของความเสี่ยงได้ไปแค่ระดับ สาม เองค่ะทุกคนจากทั้งหมด แปด ระดับนะ ผู้ที่มีสิทธิ์เนี่ยก็เป็นประชาชนทั่วไปก็สามารถจองซื้อได้ค่ะ ยอดจองซื้อขั้นต่ำนะคะอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท ทวีคูณครั้งละ หนึ่งแสน บาทค่ะ แต่ว่าจะจองวันไหนนั้นยังไม่ประกาศนะคะ ต้องรอประกาศก่อนค่ะ แต่ว่าถ้าสนใจนะ ก็เปิดช่องทางการขายไว้ก่อนเลย ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่เพียงขึ้นให้นะ หน้าจอค่ะ ซึ่งวัตถุประสงค์นะคะ ของการออกจำหน่ายหุ้นกู้ในครั้งนี้ ก็เพื่อข้อหนึ่ง ชำระตราสารหนี้จากการออกตราสารหนี้ ข้อที่สอง ชำระค่าโดยสารรถไฟฟ้าค่ะ และข้อที่สามค่ะ เพื่อใช้เป็นทุนหมุนเวียนในกิจการนั่นเองค่ะ ค่ะและนี่ก็คือหุ้นกู้ทั้งสามบริษัทที่เอามาฝากกันค่ะทุกคน จริงๆในเดือนกันยาเนี่ยออกมาหลายบริษัทนะ แต่ว่าหยิบยกมาสามบริษัท เพราะว่าสามบริษัทนี้เนี่ยเขาสามารถให้ประชาชนคนทั่วไปอย่างเราไปเป็นเจ้าเข้าเจ้าของหรือไปเป็นเจ้าหนี้ได้นั่นเองนะคะ สนใจก็เข้าไปดูศึกษาข้อมูลก่อนเนาะ ก่อนที่จะตัดสินใจนะคะ ชอบตัวไหนรับได้ในความเสี่ยงชอบในผลตอบแทนก็เข้าไปศึกษารายละเอียดได้ที่นี่เลยนะคะ ที่เว็บไซต์นี้ค่ะ ข้อมูลดีมากเพียงก็เอามาเล่าให้ฟังจากเว็บไซต์นี้เลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ให้เพียงด้วย สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ